นิทานเรื่อง หญิงกลับชาติ เมื่อ500 ปีก่อน มีเจ้าพระยาประชา ท่านเป็นที่รู้จักและที่รักของคนในบ้าน เหล่าข้าทาสบริวาร ท่านมีจิตใจดี ประเสริฐ มีบุตรสาวหนึ่งคน บุตรชายหนึ่งคน และคุณหญิง คุณหญิงนั้นมีชื่อว่าจำปา บุตรสาวชื่อจำปี ส่วนบุตรชายชื่อนายจำเรือง บุตรชายเขานั้นเป็นคนสำมะเลเทเมา ส่วนบุตรสาวเป็นหญิงที่น่ารัก เรียบร้อย วันนี้ทุกคนในบ้านต่างไปตลาดเพื่อหาซื้อผ้าผืนใหม่มาไว้สวมใส่และข้าวของเครื่องใช้เครื่องประดับต่างๆ บังเอิญวันนี้มีพายุฝนกระหน่ำอย่างหนัก ฟ้าผ่าอย่างแรงหลายต่อหลายครั้ง ผู้คนก็ต่างกลัว รีบพากันเข้าบ้านเรือน ตนเองก็ปิดประตูหน้าต่างหนี ต่อมาจู่ๆท่ามกลางสายฝน มีหญิงสาวผิวขาวผมยาว แต่งกายประหลาด เธอนั้นแปลกใจว่าตนเองมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เธอจำได้แค่ว่า เธอกระโดดลงน้ำเพื่อช่วยคน พอตื่นขึ้นมาอีกที ก็มาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วที่นี่คือที่ไหนเธอก็ไม่รู้ เจ้าพญาประชาเห็นว่ามีหญิงสาวอยู่ท่ามกลางสายฝน ในบริเวณบ้านของตนเองนั้น เลยให้ข้าทาสบริวารไปพาหญิงสาวคนดังกล่าวเข้ามาหลบพักก่อน แล้วคุณหญิงจำปีก็ได้เอาผ้าเอาผ่อนนั้นมาให้เธอนุ่ง สวมใส่ แล้วก็ได้ถามเธอว่า เธอชื่ออะไร มาจากไหน หญิงสาวคนดังกล่าวก็ได้ตอบว่า เธอนั้นชื่อกุหลาบ แล้วเธอก็ถามกลับว่าที่นี่ที่ไหน ผู้คนก็ต่างแปลกใจ เพราะไม่เคยมีใครกล้าโต้เถียงคุณหญิง และเจ้าพญาประชาเลย แต่มีหญิงคนนี้ที่ประหลาดนัก กล้าต่อปากต่อคำ เธอก็ได้พูดแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วก็ได้ตอบแค่ว่า เธอมาจากปีพ.ศ. 2566 เธอก็เลยถามว่า ตอนนี้ที่นี่ปีพ.ศ. อะไร ผู้คนก็ต่างงงไปใหญ่ เธอน่าจะเป็นบ้า สติไม่ดีไปแล้ว เธอก็ได้บอกว่า เธอไม่ได้บ้านะ เธอมาจากโลกยุคปัจจุบัน ที่นั่นและที่นี่ห่างกันกี่ปี เธอก็จำไม่ได้ แล้วอยู่ในสมัยไหน เธอก็ยิ่งไม่รู้ ผู้คนก็ยิ่งต่างแปลกใจกันใหญ่ เจ้าพญาประชาก็เลยบอกว่าให้เธอพักที่นี่ก่อนได้ แล้วก็ให้ข้าทาสบริวารนั้นพาตัวเธอไปหาที่พักก่อน เพราะเขาถามเธอว่าเธอมาจากไหน หรืออยู่ที่ไหน เธอก็ตอบไม่ได้ และก็บอกแค่ว่าไม่รู้ เธอมายังโลกปัจจุบัน คนก็ต่างงงกันไปใหญ่ เธอก็พูดเป็นอยู่คำเดียวคำนี้ วันนี้บุตรชายของเจ้าพระยาประชาคือคนจำเรือง ท่านกลับมาจากดื่มกินตามปกติ บังเอิญท่านเดินมาที่โรงครัว กะว่าจะหาอะไรกินรองท้อง ให้แก้หายเปรี้ยวปาก เจอนางกุหลาบที่หน้าตาแปลกประหลาด แต่งกายแปลกประหลาด เขาก็ตกใจ เห็นว่าเธอมาจากไหน นางกุหลาบและคุณหนูจำเรืองก็ทะเลาะกันแบบนี้ทุกวัน แต่กุหลาบเธอนั้น ในยุคสมัยปัจจุบันที่เธออยู่ เธอเป็นหญิงที่ทำอาหารเก่ง ฝีมือดี เธอเลยอาสาเข้าครัวไปทำอาหาร มาให้เหล่าเจ้านายกิน เขาก็ได้ให้เธออาศัยอยู่ก่อนได้ เธอจึงทำงานทดแทนคุณ วันนี้เธอได้ทำน้ำพริกกุ้งสด ต้มยำกุ้ง ให้เหล่าเจ้านายได้กิน ทุกคนก็ต่างแปลกใจในรสชาติ รสชาตินี้มันช่างอร่อย แปลกใหม่ ไม่เคยกินมาก่อน จนชอบ ที่เธอนั้นทำให้กิน เราบรรดาแม่ครัวก็พากันอิจฉานางกุหลาบ ที่ทำอะไรก็ถูกอกถูกใจเจ้านาย จนข้าทาสบริวารหญิงต่างๆ ที่อยากได้ท่านพญามาเป็นสามี ก็ต่างพูดจาสนุกปากว่าท่านพญานั้นแอบชอบหญิงสติไม่ดี คือนางกุหลาบ จนเริ่มทำให้เสียงนั้นผู้คนนินทาไปถึงหูท่านพญาประชา ท่านก็เลยโกรธมาก เรียกบอกไพร่ต่างๆ ที่อยู่ในกลุ่มนินทานั้น เพื่อมาลงโทษ ใช้หวายโบยคนละ5 ที หากได้ยินอีก ท่านจะเปลี่ยนเป็นคนละ10 ที แต่หากยิ่งถ้าไม่สำนึก จะเปลี่ยนเป็นโบยคนละ50 ที 50 ทีนั้นก็เหมือนตายทั้งเป็น ต่อมาก็ไม่มีใครพูดอีกเลย เขาก็ได้พูดคุยกันกับกุหลาบกันปกติ แต่มีบางคนก็ยังกลั่นแกล้งเธออยู่ แอบเอาน้ำปลา มะนาว ไปใส่ในอาหารที่ให้เจ้านายกิน จนเจ้านายกินนั้นไม่อร่อย ถึงกับพุ่งออกจากปากแทบไม่ทัน แต่เจ้านายรู้ทันว่ามีคนนั้นกลั่นแกล้งเธอ นางกุหลาบกับคุณหนูจำเรือง ถึงจะทะเลาะกันทุกวัน แต่หากวันไหนไม่ได้ทะเลาะกับเธอนั้น ก็เหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง เขาก็ถามหาเธอ บ่าวไพร่ก็ต่างแปลกใจว่าคุณหนูจำเรืองนั้นถามหาแต่นางกุหลาบทำไม วันนี้กุหลาบไปตลาด คุณจำเรืองก็มารอที่ท่าน้ำ พอกุหลาบลงจากเรือเสร็จ ก็เตรียมยกอาหารเข้าบ้าน และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในครัว คุณจำเรืองก็ได้มาคุยกับเธอ แล้วก็หาเรื่องทะเลาะ เธอก็ได้พูดไปว่ารำคาญ บ่าวไพร่ก็ต่างตกตะลึงในคำพูดของกุหลาบที่ต่อว่าเจ้านายไป เธอไม่เคยสนใคร กุหลาบนั้นเป็นหญิงในยุคปัจจุบัน เธอนับดูคร่าวๆแล้ว เท่ากับว่าเธอน่าจะย้อนเวลามาประมาณ500ปีแล้ว เธอก็ได้ตกใจ และหาวิธีกลับบ้านตนเอง แต่หาวิธียังไงก็กลับไม่ได้ เธอเลยตั้งใจว่าเธอคงตายในโลกที่เธออยู่ไปแล้ว แล้วก็มาเกิดใหม่ที่โลกใบนี้ กุหลาบเลยตั้งใจอยู่ที่นี่ให้มีความสุข คุณจำเรืองวันนี้กินเหล้ามาเมามาก เจอนางกุหลาบพอดี ก็ได้พูดจาไม่รู้ภาษา จนกุหลาบฟังไม่รู้เรื่อง ก็เลยบอกไปว่าให้เลิกกินเหล้าเถอะ เพ้อรำคาญ ต่อมาเช้าวันถัดมา คุณจำเรืองนั้นมีเพื่อนรุ่นเดียวกัน มาชวนไปดื่มกินที่โรงเหล้าตามปกติ เขากลับปฏิเสธ ผู้คนก็ต่างงง แล้วว่าทำไมนั้นวันนี้คุณจำเรืองไม่ดื่มกิน รวมถึงท่านพญาประชา และคุณหญิงจำปาด้วย ส่วนน้องจำปีนั้น เธอเป็นหญิงเรียบร้อย ชอบคุยกับกุหลาบมาก เธอบอกว่ากุหลาบนั้นเป็นคนน่ารัก นิสัยดี คุยกันเข้าใจถูกอกถูกคอ นางกุหลาบก็ได้พูดความลับว่าเธอนั้นมาจากสมัยปี 2566 ของเธอ ย้อนเวลามาได้ 500 ปี คุณหนูจำปีก็ตกใจอย่างมาก กุหลาบเลยพยายามแสดงเรื่องต่างๆ และเล่าเหตุการณ์ที่เธอเคยได้ยินมาก่อน ว่าอนาคตนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผู้คนจะเป็นยังไง เธอได้พูดเหตุการณ์นั้นตรงหมดทุกอย่าง จนคุณหนูจำปีเลยไปเล่าให้เจ้าพญาฟัง พอท่านเจ้าพญาทราบเรื่องแล้ว ก็เรียกเธอเข้าไปพบ หากมีเหตุการณ์บ้านเมืองใด ท่านเจ้าพญาประชา ก็จะบอกให้กุหลาบนั้นคอยแจ้งข่าวคราว เธอนั้นได้ช่วยบ้านเมืองไว้มาก วันนี้เจ้าพญาเห็นลูกชายดูแปลกไป เลยถามว่าเป็นอะไร ทำไมลูกแปลกๆ คุณจำเรืองก็เลยบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรครับพ่อ เขาแค่อยากจะเลิกเหล้า กลัวคนไม่ชอบ กุหลาบยืนอยู่ใกล้ๆพอดี เธอก็เลยยิ้มหัวเราะ คุณจำเรือง กลัวเธอไม่ชอบหรือ คุณหญิงจำปาก็เลยพูด กุหลาบ เธอเป็นหญิงนะ พูดจาแบบนี้ดูไม่เหมาะสม มันจะดูไม่งาม กุหลาบเลยบอกไปว่า ในสมัยของเธอนั้น หญิงชายมีความเท่าเทียมกัน ไม่แยกชั้น สามารถทำได้ทุกคน งานที่ชายทำ หญิงก็ทำได้ งานที่หญิงทำ ชายก็ทำได้ ผู้คนก็ต่างงงในคำพูดของเธอ เธอเลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังของอนาคตปัจจุบันที่เขาเคยอยู่ ว่ามีเหตุการณ์จะเป็นยังไง และเหตุการณ์ที่นี่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเร็วๆนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง ให้ทุกคนฟังทั้งหมด และก็ได้บอกให้คอยดู3วันนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เธอตอบได้อย่างถูกต้องแม่นยำ จนเจ้าพญาพาเธอไปเข้าเฝ้าพระเจ้าเมือง ผู้คนก็ต่างแปลกว่าหญิงคนนี้ดูพิลึก เจ้าพญานั้นก็เลยบอกว่า เขานั้นรับประกันด้วยเกียรติของเขา ว่าหญิงคนนี้ไม่ใช่คนพิลึก เธอเป็นหญิงกลับชาติมาเกิด เธอเป็นคนดี และสามารถทำนายวันเวลาอนาคตของบ้านเมืองเราได้อย่างแม่นยำเลย กุหลาบก็ได้พูดเหตุการณ์ทั้งหมด จนทำให้เจ้าเมืองนั้นได้วางแผนต่างๆนานาได้ทันท่วงที ทำให้บ้านเมืองนั้นอยู่เย็นเป็นสุข จนเจ้าพระยานั้นก็ได้รับความดีความชอบจากท่านเจ้าเมือง และนางกุหลาบเองก็ได้รับความดีความชอบเช่นเดียวกัน วันนี้คุณจำเรืองนั้นหากุหลาบไม่เจอ เดินหาทั่วบ้าน ถามคนโน้นคนนี้ว่านางกุหลาบไปไหน คุณหญิงจำปาก็เลยบอกไปว่า จำเรือง ลูกจะถามหากุหลาบทำไม เขาไปกับเจ้าพ่อ เขาไปเข้าเฝ้าพระองค์ ไม่นาน เจ้าพญาก็กลับมาพร้อมกับกุหลาบมาถึงบ้าน จำเรืองก็รีบเข้าไปกุมมือเธอ ถามว่าเธอไปไหนมา ทำไมไม่บอกเขาก่อน เจ้าพญาก็ได้แต่ยิ้ม ว่าลูกชายได้เปลี่ยนไปเพราะหญิงพิลึกคนนี้ เพราะทุกทีแล้ว ต่อให้ท่านพูดยังไง ตักเตือนยังไง จำเรืองก็ไม่เคยฟังเลย เจ้าพญาประชานั้น ก็ยินดีปรีดาที่จะได้กุหลาบมาเป็นว่าที่เมียของลูกชาย เพราะกุหลาบนั้น เธอเป็นหญิงดูประหลาดก็จริง แต่เธอเป็นคนดี นิสัยดีใช้ได้ แต่กุหลาบก็ได้บอกอีกว่า เธอต้องกลับบ้าน เธอมีครอบครัว พ่อแม่ต้องดูแล ในยุคสมัยของเธอนั้น เธอคิดถึงบ้านมาก ระหว่างเธอพูดไป น้ำตาก็ไหล จำเรืองเห็นเธอร้องไห้ เขาเลยเอามือทั้งสองข้าง ไปโอบที่ไหล่ของเธอ แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร ข้าจะหาวิธีพาเจ้านั้นกลับบ้านเอง กุหลาบดีใจอย่างมาก แต่ในใจของจำเรืองนั้นก็เศร้าเสียใจ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ เป็นคืนที่ฝนจะตกหนัก ตามพยากรณ์แล้ว คืนนี้จะมีพายุฝนลมกระโชกแรง เกิดฟ้าผ่า กุหลาบเลยบอกว่า วันนี้น่าจะเป็นวันที่เธอได้กลับบ้าน เธอเลยกลับ แล้วก็บอกว่า ขอล่ำลากันตรงนี้ เจ้าพญาประชาและคุณหญิงจำปา รวมถึงทุกคน ทั้งข้าทาสบริวาร ก็ได้ต่างล่ำลากันไป แล้วก็บอกว่าถึงเวลาจะต้องไปแล้ว ท่านจำเรืองก็ไม่รู้จะพูดยังไง ด้วยความรัก แต่ก็ได้บอกแค่ว่าให้เธอไปเถอะ ใครก็คิดถึงบ้านทั้งนั้น คิดถึงพ่อแม่ตนเองเช่นเดียวกัน ไม่นาน ฟ้าก็เกิดมืดครึ้ม ปกคลุมทั่วท้องฟ้า ฝนเริ่มตกหนัก ฟ้าก็มีผ่าลงมา ลมกระโชกแรง กุหลาบก็ได้วิ่งเข้าไปที่สายฟ้าฟาดลงมา เธอนั้นก็สลบลง ผู้คนเห็นก็ต่างตกใจในสิ่งที่เธอทำ จนท่านจำเรืองนั้นรีบวิ่งเข้าไป ช้อนตัวเธอขึ้นมา แล้วก็ให้บ่าวไพร่นั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เธอ ทำยังไงแล้ว เธอก็ยังไม่ฟื้น ทุกคนก็เลยคิดว่า วิญญาณเธอนั้นก็คงออกจากร่างไปแล้วแน่ๆ แต่เธอยังหายใจอยู่ เพียงแค่เธอไม่ลืมตา กุหลาบก็ไม่ฟื้นขึ้นมาสักที 7 วันผ่านไปก็ยังไม่ตื่น ท่านจำเลืองก็หาวิธีทุกวิถีทาง เพื่อจะให้เธอฟื้น จนมาวันหนึ่ง คุณจำเลืองได้เจอคนแก่ที่อยู่ในป่ากำลังเก็บสมุนไพร เขาก็ได้คุยถาม ว่าพอจะรู้จักวิธีรักษาคนป่วยไหม เธอนอนป่วยไข้เป็นเวลาแรมเดือนแล้ว หายใจอยู่ แต่ทำยังไงก็ไม่ฟื้นสักที จนท่านจำเลืองนั้น ได้พยายามขอให้ชายแปลกหน้า ช่วย เพราะเขาบอกว่าเขาสามารถรักษาคนได้ แล้วก็ได้ไปช่วยเหลือกัน จนกุหลาบนั้นรักษาอยู่ประมาณ7 วัน เธอก็ได้ฟื้น เริ่มขยับตัว แล้วเธอก็ยิ้มเบาๆ ขอจิบน้ำ คุณจำเลืองก็รีบกอดเธอ แล้วก็บอกเธอว่า เธออย่าจากไปไหนอีกนะ แล้วก็ได้ขอเธอแต่งงานกับตนเอง กุหลาบก็ยิ้ม แล้วก็ได้บอกว่า เธอคงไม่ไปไหนแล้ว เพราะเธอคงตายจากที่นั่นมาแล้ว เพื่อมาเกิดใหม่อย่างที่นี่ แต่เธอตัดสินใจว่าจะอยู่ที่นี่กับท่านจำเลืองอย่างนี้ แล้วยอมแต่งงานอยู่เป็นครอบครัว มีลูกมีหลานให้คุณหญิงจำปากับท่านพญาประชาได้ชมเชย และแล้วนางกุหลาบกับคุณจำเลือง ก็ได้อยู่ด้วยกันที่นี่อย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi_story ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อมีแรงใจให้เราได้ทำนิทานดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ